สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ หมูจะมาทำคลิปแนะนำเพื่อนๆนะคะสำหรับท่านไหนที่เป็นร้านค้านะคะ แล้วต้องการเปิดตัวเลือกสินค้าแบบนี้เลย แบบว่าเปิดตัวเลือกหลายสีหลายแบบหลายตัวเลือกให้ลูกค้าเลือกนะคะ ภายในสินค้าเดียวกันทำยังไงนะคะ ตัวอย่างในคลิปนะคะจะเป็นปากกานะคะ จะเป็นปากกา 5 สี 5 ด้ามนะคะ เราจะสร้างตัวเลือกแบบนี้ได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ ในคลิปนี้นะคะ หมูจะทำผ่านทางคอมนะคะ ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ shopee.co.th ค่ะ จากนั้นนะคะกดมุมบนซ้ายมือ Seller Center ได้เลยค่ะ พอเราเข้าสู่หน้า Seller Center แล้วใช่ไหมคะ ให้เรามาเลือกตัวเลือกด้านซ้ายมือค่ะ มากดปุ่มเพิ่มสินค้าใหม่ค่ะ ก็จะเข้าสู่หน้าสินค้าใหม่นะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ก็คือเรามาเพิ่มรูปภาพนะคะ ซึ่งรูปภาพนะคะ เพิ่มได้สูงสุด 9 รูปภาพ ส่วนภาพแรกนะคะ จะเป็นภาพหน้าปกของสินค้าค่ะ ขั้นตอนตรงนี้นะคะ เราก็ต้องเตรียมภาพให้พร้อมเนาะนะคะ จากนั้นนะคะ เขาก็กำลังทำการโหลดค่ะ อย่างที่หมูได้บอกไปนะคะ ว่าภาพแรกจะเป็นภาพหน้าปกสินค้านะคะ แล้วก็ที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นภาพรายละเอียดสินค้าหรือว่าเป็นแบบสีต่างๆนะคะ ที่เราจะต้องการแสดงให้ลูกค้าเห็นนะคะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ชื่อสินค้ากันได้เลยค่ะ เราก็ตั้งชื่อสินค้าของเราได้เลย ซึ่งชื่อสินค้ากับรูปภาพที่เราลงนะคะ จะต้องเชื่อมต่อกันนะคะ หมูก็จะใส่ชื่อสินค้าว่าปากกาหลายสี เราก็อาจจะต่อด้วยปากกาเมจินะคะ ประมาณนี้ หลังจากที่เราใส่ชื่อสินค้าเสร็จใช่ไหมคะ ระบบนะคะเขาจะขึ้นหมวดหมู่สินค้าให้เราแบบอัตโนมัติเลยค่ะ เราก็สามารถเลือกหมวดหมู่หรือว่าสินค้าของเราได้เลยนะคะ ว่าสินค้าของเราอยู่ในหมวดหมู่ไหนค่ะ จากนั้นนะคะก็มากรอกรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้เลยสำหรับการกรอกรายละเอียดสินค้านะคะ เพื่อนๆก็สามารถใส่ได้เต็มที่เลยนะคะ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนแล้วก็ชัดเจนได้เลยค่ะ เหมือนประมาณว่าเราอยากบอกสรรพคุณสินค้าของเรายังไงแบบละเอียดเราก็ใส่ได้เลยนะคะ เพื่อนๆเมื่อเรากรอกรายละเอียดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็มาที่ในส่วนถัดไปนะคะ ตรงนี้เขาจะมีดอกจันสีแดง แปลว่าเราจะต้องกรอกนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีแบรนด์สินค้าก็เลือกแบรนด์ได้เลย แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มีแบรนด์นะคะ ก็เลือกเป็น no brand แบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็กรอกรายละเอียดตัวเลือกอื่นๆได้เลย ถ้าอันไหนไม่มีดอกจันเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะสำหรับหมูจะยกตัวอย่างอันนี้ค่ะ ประเภทปากกา หากสมมติว่าตัวเลือกที่ระบบเขาขึ้นเนี่ย มันไม่ตรงกับสินค้าที่เรามี เราสามารถเพิ่มตัวเลือกใหม่ได้นะคะ ก็มาคลิกตามภาพ จากนั้นเพื่อนๆก็ใส่ชื่อสินค้าได้เลย อย่างหมูนะคะ จะเลือกเป็นปากกาเมจิละกันนะคะ จากนั้นก็มากดปุ่มติ๊กถูกตรงนี้นะคะ ตัวเลือกที่เราสร้างก็ขึ้นแล้ว เราก็กดติ๊กอีกทีนึงค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ตัวเลือกที่เราสร้างเองก็มาอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยค่ะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาสร้างตัวเลือกกันค่ะแบบว่ามาสร้างตัวเลือกสีตัวเลือกไซส์กันค่ะ มากดที่ปุ่มนี้เลยค่ะ เปิดใช้งานตัวเลือกสินค้าค่ะ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะคะ ตัวเลือก1นะคะอ่ะตรงนี้นะคะก็เช่นแบบสีอะไรประมาณนี้ ตรงนี้นะคะ หมูจะใส่เป็นสีของปากกาก่อนนะคะอ่ะตัวเลือกที่1นะคะ หมูจะใส่เป็นสีปากกานะคะ ในส่วนถัดไปนะคะจะเป็นตัวเลือกแบบธรรมดานะคะ มันจะเหมือนว่าเป็นตัวเลือกย่อยของตัวเลือกที่1อีกทีนั่นก็คือใส่ชื่อสีค่ะหมูก็จะใส่สีส้ม สีเหลืองนะคะแล้วก็สีชมพูนะคะ ซึ่งตัวเลือกตรงนี้นะคะ เราใส่ได้มากที่สุดถึง 20 ตัวเลือกเลยค่ะ แล้วหมูก็ใส่สีเขียวแล้วก็สีสุดท้ายก็คือสีฟ้าค่ะ ตรงนี้นะคะก็ครบสีที่หมูมีแล้วเนาะถัดไปนะคะ เรามาต่อกันที่ตัวเลือกที่2กันค่ะตัวเลือกที่2ในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแบบปากกาเป็นยังไง หรือถ้าเกิดให้เห็นภาพมากขึ้นถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนนะคะ เปิดร้านเสื้อผ้าตัวเลือกที่2ตัวนี้ก็เช่นแบบไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ประมาณนี้นะคะอ่ะเรามากดเพิ่มตัวเลือกที่2กันค่ะ ตรงนี้นะคะ หมูก็จะใส่เป็นคำว่าแบบของปากกาค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเริ่มเห็นภาพมากขึ้นนะคะ เราก็มาใส่ตัวเลือกแรกเลยนะคะ อันนี้หมูก็จะเอาเป็น หมึกซึมเพื่อให้เห็นภาพนะคะ แล้วก็ตัวเลือกที่2นะคะ ไม่หมึกซึมละกัน แล้วก็ถัดไปตัวเลือกที่3นะคะ จะเป็นคำว่าเรืองแสงค่ะ ตัวเลือกที่4นะคะ เอาเป็น ไฮไลท์แล้วกันนะคะ เดี๋ยวหมูขอเปลี่ยนภาษานิดนึงดีกว่านะคะ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะคะ เพราะว่าตัวเลือกจะได้เป็นภาษาไทยทั้งหมดนะคะ ขอเปลี่ยนนิดนึงนะคะ เพื่อนๆจ๋า เอาเป็นว่าสำหรับตัวเลือกที่2แบบของปากกาหมูขอมีแค่4ตัวเลือกแล้วกันนะคะ ก็เท่ากับว่า เรามีสินค้า เป็นปากกา 5 สี แล้วก็มีตัวเลือกแบบของปากกาทั้งหมด4ตัวเลือกค่ะ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆนะคะเลื่อนลงมาด้านล่างได้เลย เพราะว่าเราจะมาใส่รายละเอียดสินค้ากันต่อค่ะ ตรงนี้จะเป็นตัวเลือกสีส้มใช่ไหมคะ เขามีให้เราใส่รูปภาพ เราก็ติ๊กไปตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกสีปากกาให้ตรงกับสีตรงนี้ เพราะว่าตัวเลือกตรงนี้จะเป็นสีส้มเนาะ จากนั้นประเภทปากกาจะเป็นหมึกซึม ใส่ราคาแล้วก็คลังสินค้าได้เลยค่ะสำหรับตัวเลือกที่2ของปากกาสีส้มนะคะ ก็คือแบบไม่หมึกซึมนะคะ เราจะตั้งราคาเท่าไหร่เราตั้งได้เลย สมมติเราจะตั้ง15 บาท เรืองแสง10 บาท ไฮไลท์20 ใส่คลังสินค้าแต่ละประเภทได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะทำแบบนี้ต่อไปนะคะ ให้ครบ5สีค่ะ สีถัดไปนะคะจะเป็นสีเหลืองนะคะ ก็จะติ๊กไปที่รูปภาพแล้วก็เลือกภาพสีเหลืองนะคะ เลือกภาพปากกาสีเหลืองให้ตรงกับตัวเลือก แล้วก็ประเภทหมึกซึมใส่ราคา ไม่หมึกซึมใส่ราคาได้เลยว่าอยากขายเท่าไหร่ แล้วก็ใส่คลังสินค้าตามแบบที่เพื่อนๆมีได้เลยนะคะ อันนี้หมูก็จะทำแบบเร็วนิดนึงนะคะ แล้วก็เลือกเป็นสีชมพูก็เลือกปากกาด้ามสีชมพูให้ตรงกับตัวเลือกตรงนี้ที่เราสร้างมานะคะหมึกซึมใส่ราคาเลยว่า หมึกซึมสีชมพูจะขายเท่าไหร่ แล้วก็เรามีสต็อกหมึกซึมสีชมพู เรามีกี่ด้ามเราใส่ไปได้เลยนะคะอันนี้หมูจะตั้งเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะ ถัดไปสีเขียวค่ะ ก็เลือกรูปภาพให้เป็นปากกาสีเขียวให้ตรงกับตัวเลือกหมึกซึมสีเขียวจะขายเท่าไหร่ประมาณนี้ แล้วก็ใส่คลังสินค้าได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ไปไวนิดนึงนะคะ เพื่อนๆจ๋า ถัดไปนะคะจะเป็นสีสุดท้ายและสีฟ้านะคะ ก็ มาติ๊กรูปภาพเหมือนเดิม เลือกสีฟ้าค่ะ แล้วก็ตั้งเลยว่าหมึกซึมสีฟ้าใส่ราคาเท่าไหร่ ไม่หมึกซึมสีฟ้าใส่ราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มาตั้งสต็อกแต่ละแบบได้เลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เพื่อนๆก็เช็คดูได้เลยนะคะ มีสินค้า 5 สี แล้วก็มีตัวเลือก 4 แบบ เช็คราคา เช็คคลังสินค้านะคะ พอเราเช็คทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ใส่น้ำหนักของสินค้าได้เลย แล้วก็ขนาดกล่องพัสดุค่ะ ตรงนี้นะคะ หมูจะใส่เป็นขนาดกล่องพัสดุไซส์มินินะคะ เพราะว่าค่าส่งจะถูกที่สุดนะคะ ส่วนการขนส่งนะคะ หมูจะเลือกขนส่งแบบ standard นะคะ ค่าส่งจะอยู่ที่ 27 บาทนั่นเองค่ะ หากเรากรอกข้อมูลครบนะคะ จากนั้นเราก็มากดบันทึกและเผยแพร่ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็เป็นการเพิ่มสินค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราเพิ่มสินค้าเสร็จใช่ไหมคะ เดี๋ยวหมูจะลองยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะว่า ถ้าเป็นฝั่งผู้ซื้อนะคะ ลูกค้าจะเห็นหน้าตาประมาณไหนเราจะคลิกไปที่ตัวสินค้าเลยค่ะ เวลาที่ลูกค้านะคะกดเข้ามาในร้านค้าเราหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆจำได้ใช่ไหมคะที่เป็นตัวเลือกที่ 1 ที่เราใส่กันไปที่เป็นสีปากกา เรามีทั้งหมด 5 สี แล้วก็ตัวเลือกที่ 2 นะคะ เป็นแบบปากกามีทั้งหมด 4 ตัวเลือก และเรานะคะก็ได้มีการใส่รูปภาพให้ตรงกับชื่อสีด้วยเนาะ ทีนี้หากสมมติว่าลูกค้านะคะได้เอาเมาส์เนี่ยมาวางตรงสีส้ม ภาพปากกาก็จะเป็นสีส้ม เอาเมาส์มาวางตรงคำว่าตัวเลือกสีเหลือง ปากกาก็เป็นสีเหลืองตามแบบนี้เลย แปลว่าภาพสีกับตัวเลือกสีนะคะ จะต้องตรงกันตามที่เพื่อนๆเห็นเนาะ สมมติว่าวันนี้หมูจะซื้อปากกาสีชมพู หมูก็ติ๊กสี แล้วก็เลือกแบบปากกา สมมติว่าหมูอยากได้เป็นแบบหมึกซึม จากนั้นกดเพิ่มไปยังรถเข็นค่ะ และหากว่าหมูนะคะ อยากจะซื้ออีกสักแท่งหนึ่งนะคะ หมูอยากได้สีเขียว หมูก็ติ๊กที่ตัวเลือกสีเขียว แล้วก็เลือกแบบปากกา หากหมูอยากได้เรืองแสงนะคะ หมูก็มากดเพิ่มไปยังรถเข็นค่ะ เดี๋ยวหมูนะคะจะลองยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งแท่ง สมมติว่าหมูอยากซื้อสีส้ม แล้วอยากได้แบบไฮไลท์นะคะ หมูก็กดเพิ่มไปยังรถเข็นค่ะ จากตัวเลือกตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นเนาะว่าปากกาสีส้มเอาแบบไฮไลท์ราคา 20 บาท เหลือคลังสต็อกอยู่แค่ 7 ชิ้น เพื่อนๆจำได้ใช่ไหมคะ ตอนที่เราใส่รายละเอียดนะคะ เวลาที่ลูกค้ามากดเลือกตัวเลือกแบบนี้นะคะ ราคาแล้วก็คลังสินค้าเนี่ยก็จะขึ้นตามที่เรากรอกข้อมูลกันมาเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ สำหรับวิธีนะคะ การทำตัวเลือกหลายตัวเลือกแบบในคลิปนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะหากเพื่อนๆท่านไหนนะคะทำร้านเสื้อผ้าใช่ไหมคะ อย่างตรงตัวเลือกที่ 2 ที่เป็นตรงแบบของปากกา เพื่อนๆอาจจะตั้งเป็นไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L XL ได้เลย ส่วนข้างบนที่เป็นสีปากกาก็อาจจะเป็นสีของเสื้อผ้าก็ได้ค่ะ เพื่อนๆสามารถดูคลิปนี้แล้วก็เอาไปดัดแปลงได้เลยนะจ๊ะ หมูก็หวังว่าคลิปนี้จะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ